สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อัจฉริยะชี้ข้อมูลมือถือคนบนเรือช่วงเกิดเหตุสำคัญต่อคดีแตงโม วันที่ 6 กรกฎาคม 2565 นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์กล่าวถึงคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาว่าสาเหตุที่อัยการนนทบุรีสั่งให้ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของผู้ต้องหาบนเรือสปีดโบ๊ทอีกครั้งนั้น โดยให้ส่งไปตรวจสอบที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมอาจมีแง่มุมทางคดีใดๆที่เชื่อว่าคดีนี้อาจไม่ใช่การกระทำจากความประมาทแต่อาจเกิดจากการฆาตกรรมดังนั้นข้อมูลในโทรศัพท์มือถือช่วงเวลาดังกล่าวจึงถือเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญต่อการพิจารณาสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องส่วนอุปกรณ์และขั้นตอนกระบวนการในการตรวจสอบพบว่าทั้งของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์และบก.ปอท.เป็นอุปกรณ์และกระบวนการตรวจสอบแบบเดียวกันแต่ความน่าเชื่อถือและความกระจ่างต่อสังคมในคดีนี้อาจจะต่างกันอีกด้วยตนขอให้สังคมไปดูพฤติการของผู้ต้องหาทุกคนรวมถึงรอคำสั่งฟ้องของอัยการและการพิพากษาในชั้นศาลทั้งคดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำและคดีที่ตนเองยื่นฟ้องไปส่วนกรณีที่นางพนิดาศิรยุโยธินแม่ของแตงโมจะไปถอนฟ้องตนก็มองว่าคุณแม่ของแตงโมน่าจะไม่กล้าทำเรื่องดังกล่าวตนเชื่อว่าแม่ของแตงโมจะไม่ได้อะไรเลยทั้งจากคดีฆาตกรรมและคดีประมาทหรือการฟ้องทางแพ่งซึ่งหากไม่มีการถอนคำฟ้องคดีก็จะต้องเป็นไปตามกำหนดเดิมที่ศาลนัดไต่สวนคำร้องในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ